แล้วมาบัดนี้พ่อเอ๋ยพ่อ แล้วฟังแต่เสียงฟังสำเนียงคงจำได้ ลูกไผเก่าได้มาหา นั่นเทิงนับไปนำข้อยก็ลืมบักเขียบ ดวงเดือนนางฝากแต่เสียงลำมาส่องกระจายบรรยายเรื่อง อย่าขึ้นใจเด้อเจ้าแฟนหญิงชายน้อยหรือใหญ่ ตกมาปีนี้บ่ทันเฒ่าปานใด นนทชัยผู้แต่งเรื่องให้เป็นเฒ่าแม่ใหญ่ยาย บ่ทันเฒ่าปานใด ก็แต่งให้ข่อยขี้ร้าย บ่ได้ใส่ความคือเขา ใส่สดสวยรวยเงิน ผู้บ่าวมองอยู่เทิงหาน บัดนี้ตกเข้ามาถึงปีนี้บ่คือกันกับปีเก่า มาปีนี้หัวหน้านนทชัยให้แสดงเป็นผู้เฒ่าสั่งมาเอาอังกระจาย ตั้งแต่ก่อนเคยได้ใส่ชุดโก้คนกะว่าว่าฉันสวย คือคนรวยเงินแสน พวกหมู่แฟนกะนำจอง มาปีนี้ตกถึงห้องให้มาเป็นผู้เฒ่าปล่อย จังหัวใจข่อยวอยวอย นายหัวหน้านนท์สั่งให้เป็นจังสัน ให้เป็นคนเฒ่าข่อยนายหลาย คันมันเป็นจังซี่สิเซาร้องเซาลำ ข่อยสิไปทางสวนเก็บบักเขียบขายได้เงินก็ บ่ต้องใส่ชุดสวย บ่ต้องรวยเงินล้าน คือนนทชัยเพิ่นได้ว่า สิเข้าไปไฮ่ก่อนนา ขายบักเขียบคือเพิ่นยอง ได้หลายร้อย แต่ละวัน แต่วันนี้ ข่อยบ่ขายเอามาตอน พ่อใหญ่น้อย แฟมิลี่ ฝากเมือหาแม่ใหญ่ตัวอยู่ขอนแก่น อยู่ขอนแก่น ข่อยสิเซาไปลำ ข่อยสิไปขายบักเขียบ แต่มื้อละ 600-700 อยู่ อันนี้บ่ขาย หน่วยมันบ่งาม ฝากให้พ่อใหญ่น้อยเมือให้แม่ตุ๊เด้อ หน่วยนำหัวหน้านนทชัยแล้ว
ขอบคุณครับ อีแม่ได้ไปฝากให้คุณครูแล้วดอก